โครงการนวัตกรจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมได้มีการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจนวัตกรจิตอาสาให้เกิดการนำทักษะมาใช้ในการแก้ปัญหาและเพื่อเป็นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในคณะให้สวยงามและปลอดภัย วิธีดำเนินงานโดยย่อ ขั้นตอนที่หนึ่งคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการความรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแยกตามแผนการจัดการความรู้ในแต่ละด้านซึ่งแบ่งออกเป็นห้าด้าน ขั้นตอนที่สองประชุมระดมความคิดเพื่อร่วมกันพิจารณาหัวข้อเรื่องสำหรับการจัดการองค์ความรู้ด้านการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมจากคณะกรรมการทุกท่านเพื่อนำมาหาผลสรุปของหัวข้อการจัดการความรู้ ขั้นตอนที่สามรวบรวมรายชื่อบุคคลที่เป็นแหล่งความรู้ภายในและภายนอกคณะ ขั้นตอนที่สี่รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อการจัดการความรู้ ขั้นตอนที่ห้าการพัฒนาความรู้ในขั้นตอนนี้เป็นการจัดหาความรู้เข้ามาในองค์กรโดยวิธีการเสาะหาความรู้ที่ต้องการจากบุคคลที่เป็นแหล่งความรู้ภายในและภายนอกเพื่อมาระดมความคิดรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการองค์ความรู้ ขั้นตอนที่หกการถ่ายทอดความรู้และการแบ่งปันความรู้ขั้นตอนนี้เป็นการเผยแพร่กระจายความรู้ไปสู่บุคคลกลุ่มเป้าหมาย วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง การวางแผนกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการรวมถึงกำหนดเป้าหมายที่ต้องการให้บรรลุ สอง การสร้างทีม เลือกบุคคลที่มีความสามารถและความสนใจ สาม การวิเคราะห์และการรวบรวมข้อมูล ศึกษาสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ปัจจุบันของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมรวมถึงการสำรวจความคิดเห็นและความต้องการของผู้สนใจ สี่ การสร้างแผนยุทธศาสตร์กำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการพัฒนาภูมิทัศน์รวมถึงการกำหนดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องและการจัดสรรทรัพยากร ห้า การดำเนินการนำแผนการทำงานมาสู่การปฏิบัติจริงโดยการดำเนินกิจกรรมตามที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์ หก การประเมินและการปรับปรุง ตรวจสอบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้และปรับปรุงแผนการ ผลและอภิปรายผลการดำเนินงาน หนึ่ง การเพิ่มภูมิทัศน์ภายในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมีการเพิ่มพื้นที่ในการดำเนินโครงการเสริมสร้างภูมิทัศน์ภายในคณะโดยการร่วมกันสร้างพื้นที่สีสันและน่าอยู่ภายในคณะและมหาวิทยาลัย สอง การเสริมสร้างความร่วมมือในหน่วยงาน การทำงานร่วมกันในโครงการนี้อาจช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและความเชื่อมั่นในหน่วยงาน สาม การสร้างสังคมที่ยั่งยืนการเพิ่มภูมิทัศน์และความสวยงามของพื้นที่ภายในคณะให้มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนและพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย สี่ การเพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจการพัฒนาภูมิทัศน์โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมให้เป็นที่รู้จัก จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ